สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อุทาหรณ์เซ็นค้ำประกันรถ ป้าร่ำไห้ ถูกฟ้องยึดที่นากว่า 9 ไร่ เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 สำนักข่าวดังรายงาน นางสงบนามภัยอายุ 67 ปี เกษตรกร ชาวตำบลหินลาด อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ มาร้องขอความยุติธรรม หลังจากเมื่อปี 2561 ได้ไปรับจ้างที่จังหวัดชุมพรกับครอบครัว หลานสะใภ้ซึ่งไปทำงานอยู่ที่ชุมพรเหมือนกัน ได้มาขอร้องความช่วยเหลือเซ็นค้ำประกัน ซื้อดาวรถยนต์ราคากว่า 700,000 บาทให้ โดยไม่รู้ว่าหลานสะใภ้ใช้ชื่อเพื่อนเป็นคนซื้อ แต่หลานสะใภ้เป็นคนเอารถไปใช้ และจ่ายค่างวดเอง โดยสามีของเพื่อนและหลานสะใภ้ของตนเป็นคนเซ็นค้ำประกันต่อมาเมื่อปี 62 เพื่อนหลานสะใภ้ที่มีชื่อซื้อดาวรถยนต์ดังกล่าวได้ล้มป่วยและเสียชีวิตลง แล้วหลานสะใภ้เป็นคนเอารถไปใช้ไม่จ่ายค่างวดต่อ เพราะเข้าใจผิดว่าบริษัทประกันทำเอาไว้จะยกกรรมสิทธิ์รถยนต์ให้คนที่ซื้อที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่บริษัทแจ้งประกันว่าไม่เข้าข่ายเงื่อนไข เพราะไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ บริษัทไฟแนนซ์จึงขอยึดรถยนต์ พร้อมทั้งได้ฟ้องศาลจังหวัดชุมพร เรียกค่างวดที่ค้างชำระ 8 เดือน และค่าส่วนต่างรวมกว่า 120,000 บาท กระทั่งมีการไกล่เกลี่ยในชั้นศาลซึ่งตนก็ยอมผ่อนจ่ายเดือนละ 3,000 บาท เพราะไม่อยากถูกยึดทรัพย์ โดยที่ผ่านมาก็ผ่อนตามสัญญามาโดยตลอดมีบางเดือนที่จ่ายช้าบ้าง เพราะหาเงินไม่ทัน กระทั่งยอดเหลือ 30,000 บาท และก็มีกฎหมายบังคับติดประกาศขายทอดตลาดที่ดินเป็นชื่อของตนเอง 2 แปลง คือแปลงที่นา 9 ไร่ 2 งาน 27 ตารางวา และแปลงสวนข้างบ้าน เนื้อที่ 1 งาน 48 ตารางวา แต่แปลกใจว่าเนื้อที่ 9 ไร่กว่ามีการทำสัญญาซื้อขายระหว่างบริษัทไฟแนนซ์กับผู้ซื้อ เมื่อเดือนเมษายน 2566 ตามประกาศการขายทอดตลาดของเจ้าพนักงานบังคับคดีในราคาเพียง 50,000 บาท มองว่าไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริง เพราะที่สวนข้างบ้านเหลือเนื้อที่ 1 งาน 48 ตารางวาขายในราคา 100,000 บาท และคาใจคือที่นา 9 ไร่ ซึ่งว่าติดจำนองเพราะตนนำไปค้ำประกันกู้กยศ.ให้กับสามี ยอดหนี้ประมาณ 580,000 บาท นางสงบกล่าวได้ว่าเมื่อปี 2564 ลูกชายของตนส่งคนได้ไปกู้เงินธกส.คนละ 300,000 บาท ร่วมเป็นเงิน 600,000 บาท โดยใช้สมาชิกครอบครัวกันเอง เพื่อนำเงินก้อนนี้ไปปิดหนี้ธกส.ที่สามีตน 580,000 บาท แต่เมื่อปิดหนี้แล้วทำไมธนาคารไม่ยอมมอบโฉนดที่ดินให้ แต่กลับนำที่ดินไปประกาศขายทอดตลาดในราคา 50,000 บาท แต่กับผู้ซื้อไม่มีชำระหนี้ที่ติดจำนองด้วย ซึ่งตามเงื่อนไขแล้วหากขายทอดตลาดแล้ว ที่ติดจำนองอยู่ผู้ซื้อจะต้องรับภาระยอดหนี้ดังกล่าว จากกรณีดังกล่าว จึงอยากเรียกร้องให้ทางธกส.บังคับคดี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริง และให้ความเป็นธรรมกับตนด้วย เพราะตอนนี้ไร่ทำมาหากินแถมยังเป็นหนี้ธกส.อีก 600,000 บาท เพียงเพราะไปเซ็นค้ำประกันให้คนอื่น ซึ่งก็ได้นำเรื่องไปยื่นต่อ ยุติธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ไว้แล้ว ก็อย่างว่าละค่ะ รู้หน้ามีรู้ใจ อย่างไรก็พิจารณา และไตร่ตรองดีๆนะคะ เพราะผลกระทบตกมาที่เรามันเสียหายหนักแบบนี้ละค่ะ ขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ